พระของขวัญนี่ผมบอกตรงเลยไม่ได้เก็บข้อมูลเลยครับ จริงๆนะ แต่พอถามได้แหละเรื่องเครื่องกดเครื่องอะไรถามได้แต่ไอ้คำว่าเก็บข้อมูลนี่คือคือทีมงานพระหลุดจำนำนี่จะเน้นเน้นเลยเบญจนะครับ ตอนแรกตอนแรกเอาเบญจอย่างเดียวแล้วก็แล้วก็มาหล่อโบราณหลวงพ่อเงินหลวงพ่อไป อ่าหลวงปู่บุญหลวงพ่อน้อยอะไรพวกนี้คือคือหล่อโบราณหลักๆเพราะลักษณะ การหล่อโบราณแล้วก็การเก็บพวก ค่าเคมีมันจะใกล้เคียงกันในปีนั้นๆนะครับในยุคนั้นๆนะครับสองอ่าสี่เจ็ดกว่าสองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสี่แปดสองสี่เก้าเขาจะแยกยุคไปนะครับเพราะฉะนั้น คือไหนๆเราทำแล้วเราเราเก็บหล่อโบราณแล้วก็เก็บแม่งทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นพวก ที่พอมีหน่อยก็คือพวกเหรียญที่มันชัดๆที่เออที่มาชัดเจนปู่ทวดอะไรพวกเนี้ยเนื้อว่านอะไรพวกเนี้ย อ่าส่วนใหญ่เป็นผ้าหลักๆอ่ะผ้าหลักๆที่เราเราไม่ไปเล่นแม่งทุกผ้า ไม่เอาอ่ะเพราะว่าเราเหมือนหมออ่ะหมอมันต้องเฉพาะทางนี่ ใช่ไหมหมอมันต้องเก่งเฉพาะทางหมอจมูกหมอกระดูก อ่าหมอโรคหัวใจหมอผ่าตัดหมอผ่าตัดสมอง เออเราไม่ใช่แบบหมอแบบคลินิกทั่วไปตรวจแม่งหมดไม่ใช่เราเอาเฉพาะแล้วเก่งเฉพาะทางรู้เฉพาะทางเก็บข้อมูลตรงไหนเอาแค่นั้น นะครับตรงไหนที่เราได้ข้อมูลแม่นเราเก็บมาแล้วก็อ่าตรงไหนเช่นเหรียญเหรียญอย่างนี้เป็นยังไงเหรียญพ่อหลุนเป็นยังไงเหรียญอ่า อ่าอะไรนะล่าสุดอะเหรียญเสาทองเป็นยังไงเออมันก็มี เห็นแล้วเก็บมารับเองเลย การเสริมหมุด ทองในพระนางพญาพิษณุโลก มี มีมีคุ้นคุ้นคุ้นมีอยู่รุ่นหนึ่งครับ อ่าแต่หมุดเนี่ยเขามาใส่ทีหลังนะ เขาไปเจอพระเขาไปเจอพระแล้วพระเก่าด้วย แล้วก็ด้วยความว่า เหมือนประมาณแบบ อยากเพิ่มมูลค่าพระ เขาก็ ใช้การเจาะแล้วก็ฝังหมุดทองเข้าไปอีกที นะครับมีครับมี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 แต่ แต่แต่แต่เสียนจะโตโตโตใหญ่ๆหน่อยนะครับเสียนเสียนพระนางพญาจะโตโตใหญ่ๆมีครับตรวจเนื้อผ่านด้วย แต่ว่าทองเนี่ยมันเป็นทองที่มันไม่ใช่ยุคสี่ร้อยปี มันเป็นทองยุคใหม่ซึ่งเหมือนคล้ายๆว่ากรรมการว่า เดี๋ยวไปซ้ำชาวบ้านเขาแล้วมันปล่อยไม่ได้ก็ เจาะตูดแล้วก็ฝังหมุดเข้าไปน่ะ อันนี้เรื่องจริงไปถามได้เลย ไปถามที่วัดที่เจอได้เลยอะว่าไอ้ทีมงานพระหลุดมัน มันรู้ได้ไง เพราะเราตรวจสอบหมดอะครับ หนึ่งทองที่คือคือบางทีมันย้อนแย้งไงเฮ้ยทองที่ไปดูเนี่ยลักษณะการตัดทองเรารู้แล้วอะถ้าคุณ ถ้าคุณตัดคมตัดเนี่ย การตัดโบราณกับตัดปัจจุบันเนี่ยมันใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันเป็นอ c เซสซอรี่เอาไปเพิ่มเข้าไปเพชรพลอยหรือเป็นทองฝังหรือเป็นการ ปิดทองหรือเป็นการลงรักหรือลงชาติใหม่อะไรพวกเนี้ยมัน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 จะสามารถตรวจสอบได้หมด นะครับเพราะฉะนั้น ซุ้มกอมีปางมารวิวิชัยไม่ไม่ที่ผมยังยังไม่ตรวจ ยังตรวจไม่เจอ ยังตรวจไม่เจอครับยังตรวจไม่เจอครับ ยังตรวจไม่เจอ ตรวจเจอปางสมาธินะครับปางอื่นๆยังเห็นไหมล่ะที่ผมว่าปางอื่นมันมีไหมครับไม่มี แล้วคนที่ส่งมาตรวจมีไหม ที่ปางอื่นที่ไม่ใช่ปางมีไหมไม่มี นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อดำไม่มีกระหนกอะไรมี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเขาจะฟ้องอยู่ในตัวของเขาอะนะครับเขาจะฟ้องผมมีไหมเคยเอา พระหลังก้างปลาพระหลังเหรียญพระหลังกระหนกพระหลังภาษาจีนพระ อะไรพวกเนี้ยซึ่งมัน มัน มันออกนอกอ่าเช่นออกนอกกลุ่มไปละหรือจะเป็นกลุ่มของหลวงวิจารณ์ผมมีเอามาลงไหมเอ้ยนี่แท้ผมมีเอากุกาลยามาลงไหมเอ้ยนี่แท้ผมมีการเอากุของข่อยดำมาลงไหมว่านี่แท้ผมเคยมีเอากุสตือมาลงไหมว่าแท้ มีไหม มันไม่มี มันไม่มี ไอ้สิ่งเนี้ยคือการการันตีของทีมงานพระหลุดจำนำว่าเราไม่ได้เล่นพระมั่ว นะครับเราเล่น ของที่เฉพาะว่าใช่แล้วเราสอบแล้วเทียบเคียงมาแล้ว ว่าเออใช่ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ต้องเป็นอย่างนี้เออ ตรวจสอบต่างประเทศมาอ๋อนี่ใช่ไม่ใช่ไปหยิบพระจากเซียนเบอร์หนึ่งมาแล้วบอกไอ้นี่ใช่แล้วนำมาเป็นเป็นต้นแบบไม่ใช่ พระต้นแบบต้องเอาตัวองค์นั้นน่ะส่งตรวจต่างประเทศสามประเทศ ประเทศละสามหมื่น นะครับเอาเอาเอาด่วนหน่อยก็สี่หมื่นเอาช้าหน่อยก็สองหมื่นสองหมื่นห้านะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการ พักกิ่งมีครับมีครับ มีครับแต่หายาก หายากมากเนื้อที่มีซุ้มกอเป็นพระกิ่งเนี่ย แต่ซุ้มกออย่างเดียวนะ นางพญาไม่มีนะนางพญาที่ ที่มีกิ่งหรืออะไรก็ตามที่ไม่มีแต่ซุ้มกอมีครับ ซุ้มกอมีครับและมีกุเดียวด้วย แต่ผมจำชื่อกุไม่ได้เพราะซุ้มกอนี่มีหลายกุนะ เขามีสองฝั่งสามฝั่งอะไรของเขาอะแล้วก็มีหลายกุแต่กุนี้เป็นกุเดียวที่มีซุ้มกอที่ฝังกิ่งและเนื้อผ่าน มีไม่เยอะด้วย ผมเคยปล่อยไปองค์หนึ่งอ่ะ ผมได้มาสามองค์นะครับ แล้วส่งตรวจต่างประเทศผ่านมาแล้วสมัยก่อนผมปล่อยจะไปกี่พันไม่รู้หกหรือเจ็ดพันแหละ เออผมบอกว่าตายแล้ว พิมพ์ทรงเครื่องมีครับมีครับพิมพ์ทรงเครื่องมีครับมีมีแต่ผมเอาเลยผมมาลงให้ดู พิมพ์ทรงเครื่องมีครับหายากพระรอดทรงเครื่องมีครับ พระรอดทรงเครื่องมีซุ้มกอทรงเครื่องมีแต่หายากครับ เพราะว่า จากการเก็บข้อมูลนะ ผมมีความรู้สึกว่าลักษณะการสร้างพระเนี่ยเขาจะแยกถ้าทรงเครื่องเนี่ยต้องเป็นชั้นสูงหน่อย กษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์เชื้ออะไรพวกนี้มันเหมือนกันครับมันก็ถ่ายทอดลงมานะครับ มันถ่ายทอดลงมาเพราะว่าเป็นลักษณะของศิลปะศิลปกรรมแล้วก็ทางพุทธศาสนาเขาถ่ายทอดกันลงมา อ๋อนี่ทรงเครื่องเดี๋ยวกูอยากแยกหน่อยเพราะไม่งั้นเหมือนกันหมด อันนี้กษัตริย์ไปพกก็เหมือนกันชาวบ้านไปพกก็เหมือนกันเพราะนั้นแยกหน่อย แยกเป็นทรงเครื่องแจกเฉพาะ ชั้นสูงกษัตริย์แล้วก็อ่า เครือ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 พระวงศ์อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วผมว่าเป็นไปได้เป็นไปได้ครับ เขาคงไม่ทำมาแล้วอือหือ ปล่อยไปวันนั้นวันนี้เสียดาย น่าจะเป็นอาจารย์แถวภาคอีสานถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำไม่ผิด และไอ้สององค์ที่ผมเก็บไว้เนี่ยยังหาไม่เจอเพราะพระมันเยอะมาก พระมันเยอะมากผมก็อยากจะเอามาเหมือนเอามาลงว่าเอ้ยใครเจอแบบนี้แล้วมีกิ่งแบบนี้เนื้อแบบนี้ผมรับเช่านะอะไรเงี้ยผมจะเป็นงี้นะพอเจอปุ๊บพอพระเราเริ่มไปรื้อปุ๊บอุ้ยตรงนี้หาไม่เจอหาไม่เจออุ้ยตายหาแล้วพระกูปล่อยหมดละเออผมก็จะลงแล้วอ่ะอยากเช่าองค์นี้อยากอยากองค์เนี้ยแต่ราคาพระไม่สากลนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเวลาผมรับเช่าในราคาไม่สากลนะเพราะนั้นมันมันธรรมชาติของเขา ขนาดจะใหญ่กว่าองค์ไม่ทรงเครื่องหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับที่ผมที่ผมเจอนี่องค์องค์ใกล้เคียงกันเลยครับขนาดอ่ะ เห็นเห็น อ่าใบรับรองที่ผมออกเวลาผมปล่อยพระไหมถ้าผมปล่อยพระผมจะออกใบรับรองอย่างหนึ่งถ้าผมอ่ารับตรวจพระพระที่ตรวจจะเป็นใบรับรองอย่างหนึ่งพระที่ออกโดยเวลาผมอ่าตรวจพระเนี่ยผมจะต้องตรวจละเอียดแล้วก็จะออกละเอียดมันจะมีระบุยันน้ำหนักด้วยระบุยันขนาด เพราะว่าอะไรป่ะพวกนี้มันเหมือนจะเป็น standard ที่ error แล้วก็ถ้าออกมาจากบล็อกเดียวกันน่ะ มันจะต้องมีค่า error ของเขาอยู่ไม่เกินเท่านี้นี้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะอะไรที่ ต้องเก็บข้อมูลน่ะ ข้อมูลต้องเก็บนะ มันมีใครเก็บอย่างทีมงานพระหลุดมั่งอ่ะที่มาเก็บแม่งขนาดอย่างนี้เท่านี้กว้างยาวสูงอ่ะอย่างนี้ตรงนี้เท่านี้นี้น้ำหนักเท่าไหร่ไม่มีหรอกครับ ไม่มี เชื่อหน้า มันไม่มีคนทำหรอกมันมีแต่อ๋อดูพิมพ์ เออพิมพ์อย่างนี้อย่างนี้เออไม่มีเก๊ อ๋อไม่มีเก๊อ่ะไม่ใช่นี่เก๊เก๊ก็ดูพิมพ์กันเขาไม่มือมันวัดน้ำหนักได้ไหมล่ะโอ้อันนี้ ห้ากรัมห้ากรัมกว่าอ่ะสมเด็จนี่ เจ็ดกรัมกว่าอ๋อหลวงพ่อเงินนี่ก็ว่าไป ถูกไหม สูงกว่าทรงเครื่ององค์ครูเดี๋ยวเดี๋ยวมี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 แต่ต้องหรือไปดูในเพจอ่ะลึกเลยอ่ะลึกเลยอ่ะครับ ลึกเลยนะ แล้วเนื้อแม่งตั้งสี่ปีที่แล้วลงมายังไงเนื้อทุกวันนี้มันคือเอาง่ายๆอ่ะไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ปีอ่ะถ้าของเก่าอ่ะเนื้อเขาต้องคล้ายกันแล้วก็โซนเดียวกัน ใกล้เคียงกันอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเอาพระเมื่อห้าปีแล้วลงเนื้อกับพระปัจจุบันลงเนื้อมันต้องใกล้เคียงกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันมันไม่เป็นอะไรที่ซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ต้องต้องดูพระ ให้ลูกค้าอีกนะครับ แล้วก็ แสดงว่ามันมีคนกดแชร์แล้วก็คนคนกดให้หัวใจเยอะหน่อยมันเลยไม่โดนไม่ไม่โดนนู่น ไม่โดนยิงโอเคครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ